สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้น้องต้อยสิมาเฮ็ดอบไก่เด้อพี่น้องน้องต้อยก็สิพักไก่เนาะน้องต้อยก็สิพักไก่เด้อพี่น้อง ไก่อยู่เฮือนนี่เด้อพี่น้องต้อยสิเฮ็ดอบไก่แล้วก็สิพักพักเป็นตอนแล้วเราก็สิไปคั่วเนาะคั่วมันสุกเราก็ตำเครื่องใส่เอือบสิเฮ็ดแนวกินแลงเด้อพี่น้องมื้อนี้นะผักไก่ไก่ลาดเด้อไก่ธรรมชาติมันมันน้องต้อยก็สิตำผักเทียมเนาะพี่น้องผักเทียมมักเผ็ดใส่เนาะแล้วเราก็สิเอ็นซอยหัวสิไข่ใส่เนาะเดี๋ยวน้องต้อยก็สิตำนะพี่น้องเราก็ตำแล้วเด้อพี่น้องก็สิใส่หม้อเนาะเราก็สิใส่มักเผ็ดดิบนำเด้อพี่น้องยามมันบนเผ็ดใส่ส้มจักหน่อยหนึงเพราะว่าเราบ่มีหัวข่าบ่มีใบมะกรูดเนาะใส่อันนี้นำใส่อันส้มมะขามเปียกเด้อพี่น้องหัวสิไข่เราก็สิใส่ใบมันเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่มีเนาะมันอยู่บ้านนอกอันนี้ก็ขามเปียกเราก็สิขะล่นเนาะใส่รสดีเด้อพี่น้องเพิ่มความนัวใส่เป็นห่อนึงเลยเนาะห่อน้อยนะพี่น้องแล้วก็สิอบเนาะเราก็สิใส่แป้งนัวเด้อพี่น้องผงชูรสเนาะใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> คนลาวเขาสิกินแป้งนัวหลายเด้อพี่น้องเพราะว่าคนไทยเขาสิกินน้อยเดียวใส่ส้มเพราะว่ามันค่าข้าวเนาะแบบนี้แหละบ้านๆเนาะเขามีส่ำใดเขาก็ใส่ส่ำนั้นไผ่เราก็ลุกเด้อพี่น้องเราก็คั่วเด้อพี่น้องอันนี้ก็เริ่มพดแล้วหม้อร้อนแล้วเราก็คั่วมันแห้งๆเนาะน้องต้อยก็ใส่น้ำตื้มน้ำเนาะพี่น้องเมื่อกี้นี่มันแห้งมันน้ำมันแห้งน้องต้อยก็ตื้มน้ำจักหน่อยนึงแล้วแล้วเด้อพี่น้องอบไก่สองจานตอนนี้ก็แล้วแล้วมาเด้อมันแซ่บๆนำกันเด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคนเด้อสบายดีอีกเทื่อมากินข้าวแลงนำน้องต้อยเด้อ อะ กินอบไก่พี่น้อง มาเด้อ น้องต้อยบ่ได้ตำแจ่วเด้อพี่น้องเพราะว่าน้องต้อยใส่มะเขือแล้ว จำน้ำก็ได้ ไก่ แซ่บ เอฟ ซี ทางไกลทางไกลมากินข้าวแลงนำน้องต้อยด้วยจ้า มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงกันเด้อ หมาพี่น้อง หมาไปซูน ฮะ เมื่อกี้นี่หันหมาเด้อพี่น้องต้องอันกล้อง มาน้อยอยู่เฮือนนี่แหละ อืมได้กินตับ กินไก่ ตับไก่ พาข้าวบ่แม่นมันเป็นมันมันนั่นเด้อพี่น้อง เพิ่นเอาไปปลูกหน่อไม้ต้มมันก็เลยดำผัดบ่ออก
ยุงกัด
อย่าว่าโอ้ ทำไมกระโตกน้องต้อยคือว่าดำแท้อะ ต้มหน่อไม้ขาวเอา ไปปลูกมัน มันคือคนไผ่คืออันนั้นผัดบ่ออก ดำ มาเด้อ เอฟ ซี ทางไกลทางไกลเด้อมากินข้าวน้องต้อยเด้อ เป็นอยู่กลางหญ้า เออน้องต้อยก็สิไปหาหน่อไม้ คิดอยากนำพี่น้องแกงหน่อไม้ อาจักได้บ่ได้ไปรุ่นนำกันเด้อ แม่ชีบักฮอดน้องอันฮอดน้องไก่น้องไก่ก็เห็นแล้วเด้อพี่น้อง ตอนนั้นน้องต้อยมาหันไป เฮือนป้าเลยพี่น้อง เอาว่าน้องต้อยมาบ่มีไผไปรับ พอดีเพิ่นไปรับลูกเพิ่นพอดีลูกเพิ่นก็มา เห็นกันอยู่หนทางก็เลยว่ามาเพิ่น มาก็เลยชวนกินข้าวอยู่เฮือน น้องต้อยก็ได้กินข้าวอยู่พุ่นยามเพิ่น มักเผ็ดเออพี่น้อง ครับ เครื่องก็บ่ค่อยครบปานใด ผักหมี่เราก็บ่มีเนาะตลาดอยู่บ้านนอกว่างั้น คือน้องต้อยเว้าให้ฟังแหละ ถ้าไปตลาดก็ประมาณ หกกิโล จากตัว บ่อนบ้านนั่นเอ้ยน้องต้อยอยู่เนาะ ค่ำเลยพี่น้อง ยุงก็หลายหลายค่ำนะ ชื่นใจ ค่ะ ยุงก็หลายหลาย มักเผ็ด แซ่บแห้ง ให้กินแบบบ้านนอกเด้อพี่น้อง ให้เป็นนี่บ้านนอกอ่ะ ถ้ากาตลาดเราก็สิไปซื้อหัวข่า ใบมะกรูดเนาะ อันนี้มันบ่มีหยัง ตลาดไกลขี่มอเตอร์ไซค์หั่นมันก็ย้านเด้อพี่น้อง เพราะว่าหนทางมันสิโค้งแรง โค้งก็คืองูลอยหั่นแหละพี่น้อง ข้างมันจะไปเลียบภูตีนภูเนาะข้างนี้จะเป็นเหว ถ้าไผบ่เก่งบ่ชำนาญแหละบ่บ่กล้าไปเด้อในเมืองเด้อขี่รถ ยุ่งไป ยุ่งหลายพี่น้อง แซ่บพี่น้อง เอ้ยเพิ่นบ่จะเข้านำ มื้อหน้าแล้วชวนเพิ่นดูเพิ่นจะเข้าเพิ่นว่าอายกล้อง เพิ่นอายกล้องเพิ่นบ่เข้าเข้าตลาด คลิปนี้น้องต้อยก็ อิ่มแล้วเด้อพี่น้อง หาติบข้าวก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องต้อยคำม่วนในเด้อจ้าแล้วก็ลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวเด้อจ้าแล้วก็ น้องรุ้งคนน่ารักในเด้อจ้าแล้วก็สาวอึ้งพลสะอาดในเด้อจ้าแล้วก็ สาวอ้นมหาไซในเด้อจ้าคลิปนี้น้องก้อยกลับมาสบายดีบาย